แปลงที่ห้า ที่จะได้ใช้ก็คือแปลงที่ห้า สภาพบ้าน แปลงที่ห้าครับ แปลงที่ห้าจะติดอยู่กับส่วนกลาง ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลัง อ้อ ผักกระเฉดเต็ม เต็มนาเลย มาดูสภาพบ้านก่อนที่จะปรับปรุง เป็นไง อ่า ราวตากผ้ามี ราวตากผ้ามี โต๊ะไม้มี หน้าต่างเปิดโล่งได้ น้ำยาฉีดฆ่าเชื้อมีแล้ว มีชั้นไว้วางของด้วย สภาพห้องอยู่อย่างนี้ หลอดไฟติดไหม ขอเปิดดูหน่อยสิ อันนี้คือไฟห้องน้ำ อันนี้คือไฟระเบียง ไฟห้องน้ำ ไฟห้องน้ำก็คือไฟห้องน้ำ ส่วนไฟระเบียง สวิตช์ก็คือ มดเยอะเว้ย อืม มีมดด้วย มีมดก็ดีแหละ ซื้อสเปรย์ฉีดมดมา จะได้ยิ่งใช้เลย สวิตช์ไฟตรงกลางเป็นไฟในห้อง ซ้ายขวาเป็นระเบียงกับห้องน้ำ อ่า อ๋อ คนนี้ใช้ไหมขัดฟันด้วยดิ อืม โอ้ ยังมีเส้นอยู่เลย แต่เดี๋ยวต้องเก็บทั้งหมด อ่ะ ยังอุตส่าห์วางเหรียญไว้อีก เก้าอี้หนึ่งตัว ปลั๊กไฟหนึ่งคู่ หนึ่งชุด หลอดไฟติด โคโดโมะคือ โคโดโมะคือ น้ำยา ทำ ไม่ใช่สิ น้ำยาปรับผ้านุ่ม อืม สเปรย์ อันนี้คือ อะไรหนอ ถึงโอเค เอาละ บรรยากาศดีครับ อยู่ริมคลอง สบาย แต่ละเราจะอยู่ที่นี่กันสี่เดือน โอเค ลุยเลย